สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้สำหรับทุกคน เพื่อสนับสนุนวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยและพัฒนาชั้นนำระดับโลกค่ะ การเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นและสำนักหอสมุดมุ่งเน้นพัฒนาบุคลากรในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ จนสามารถหลอมรวมบูรณาการในกระบวนการทำงานของห้องสมุด ซึ่งนำไปสู่พัฒนานวัตกรรมการให้บริการในรูปแบบของ AI Clinic ขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของนักศึกษา บุคลากร และคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และประชาชนทั่วไปสามารถใช้งานเครื่องมือด้านปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ได้อย่างสร้างสรรค์ และมีความรับผิดชอบ ให้บริการโดยพรอมต์ไลบราเรียน หรือบรรณารักษ์ที่ชำนาญในการใช้คำสั่ง ให้เครื่องมือปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแนะนำการใช้เครื่องมือ Generative AI เพื่อจะเป็นตัวช่วยนักวิจัย อาจารย์ นักเรียน และนักศึกษา ทั้งช่วยอ่าน สรุปเนื้อหา วิเคราะห์ข้อดี ข้อด้อยของบทความ เสนอประเด็นวิจัยที่คาดไม่ถึง หรือตรวจสอบไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ เพียงอัปโหลดไฟล์เข้าไปในเครื่องมือ AI ซึ่งจะช่วยลดเวลาการทำงาน และอำนวยความสะดวกผู้ใช้บริการได้เป็นอย่างดี และทำให้การวิจัยไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อและยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ AI Clinic ได้เปิดบริการในช่วงแรก ระหว่างในเดือนกรกฎาคม 2566 ถึงปัจจุบันค่ะ โดยให้บริการให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้งานปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์เพื่อการวิจัย จัดอบรมด้านปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์เพื่อการวิจัยให้กับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ในเบื้องต้นเปิดให้บริการ ChatGPT Plus SciSpace Cloud Pro Turnitin เพื่อตรวจจับข้อความที่เขียนโดย AI ตลอดจนจริยธรรม และข้อควรระวังในการใช้ Gen AI ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ผู้สนใจสามารถจองใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดค่ะ สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอเชิญชวนนักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตลอดจนผู้สนใจ เข้าใช้บริการ AI Clinic เพื่อเรียนรู้เครื่องมือปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ เพื่อสนับสนุนการวิจัยอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ